สวัสดีครับวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเรือครับเปิดใหม่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือ ท่าลานอยุธยาครับในเมืองกาฬสินธุ์ครับนี่ครับ นี่ครับบริเวณแถว ตรงใกล้ๆวัดใต้โพค้ำครับ นี่ครับวัดใต้โพค้ำข้างหน้านะครับในเมืองกาฬสินธุ์นี่ ทางเข้าวัดใต้โพค้ำเนี่ยนี่ครับอยู่ ข้างๆร้าน ทิปเปิลทีเภสัชครับขายร้านขายยาครับ นะครับ คือร้านนี้ ผมยังไม่เคยมากิน <laughs> ก็เลยลองมาซื้อกินดูนะครับ อันนี้เป็นสาขา2นะครับ นี่นะครับ เปิดตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา นะครับ ก็ เป็นก๋วยเตี๋ยวเลียหมูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับก็มีเบอร์โทรด้วยครับเบอร์โทร นี่นะครับเบอร์โทรครับนะครับ โทรมาสอบถามดูได้ครับนะครับถ้ายังไม่มั่นใจมาดูใบเมนูนะครับ นี่ครับ ร้านนี้ก็ดูสะอาดสะอ้านดีครับบริการดี นะครับก็ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อกินกันดู นี่เจ้าของร้านนะครับก็เป็นผู้ชายครับนี่ ก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับร้านนี้ บรรยากาศในร้านนะครับนี่ จะมีน้ำเครื่องดื่มขายพร้อมครับ นี่ก็หนอกขนมขายครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับนี่เครื่องดื่มขายพร้อมครับในร้านนี้โคตรเท่ขนาดครับมันเป็นของโบราณอย่างเนี้ย <laughs> ตั้งเลี้ยงไว้ทั้งพร้อมนะในร้านครับมีหอดตุ๊กตาพุ่นนะโอ้ย ตุ๊กตาครับมี พวกอุลตร้าแมน บรรยากาศในร้านนี่คือว่าสะอาดเรียบร้อยครับก็ เป็นร้านที่ประดับด้วยไม้หมดครับภายในร้านนะครับทั้งเพดานเป็นไม้เป็นหยังเนาะมีพัดลมมีหยังเรียบร้อยหมด ถือว่าดีมากเลยครับ นี่ครับมีฮอดไอศครีมพร้อมครับโอ้โห ไอศครีมโบราณนั่นเพิ่นว่ามาเฮากินก๋วยเตี๋ยวบัดนี้ ก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าครับ ได้เห็นบ่
หมูสดหรือหมูตุ๋นคะ
เอาเป็นหมูตุ๋นพี่
นี่ค่ะพี่นี่เขียนบิลก่อนก็ได้
ครับครับ มันบ่เป็นหยังพี่บ่เป็นหยังครับผมบ่ได้กินหยังหลายดอกครับแค่ก๋วยเตี๋ยวครับถ้วยเดียวนึงแต่เส้นว่าเส้นเอาเส้นมาม่าครับ
จ้า
เส้นมาม่านะครับ
มาม่าหมูตุ๋นเนาะค่ะ
แม่นมาม่าหมูตุ๋น
ธรรมดาหรือพิเศษ
อ๋อธรรมดาพอแล้วครับ
ค่ะ
ธรรมดาพอแล้วครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
ครับผมเขาบ่ได้กินถึงอันแบบพิเศษนะครับ ครับเปิดมาได้จักเดือนแล้วพี่
เปิด จะเดือนนึงนี่แหละค่ะ
อ๋อเปิดมาได้ประมาณเดือนหนึงแล้ว สำหรับอยู่ในร้านนี้ก็มีเครื่องดื่มขายด้วยนะครับ ในร้านนะครับ มีเครื่องดื่มขายพร้อม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเขาจะสั่งเป็นเส้นมาม่าครับนี่ครับอุปกรณ์ที่ผัก เครื่องเทศต่างๆครับผักถั่วงอกเนี่ย เจ้าของร้านคนบ้านไหนครับพี่
คนกสินนี่แหละค่ะ
โอ้
แต่ก่อนเพิ่นเป็นพยาบาล
อ๋อครับ
ค่ะเพิ่นลาออก
อ๋อเจ้าของเดียวกันกับร้านขายยาเนี่ยครับ
แม่นค่ะ
โอ้ยว่าเจ้าของร้านเปิดร้านขายยานำครับเนี่ยพออยู่ติดๆร้านขายยาเลยครับ <laughs> ในร้านนี่ว่ามันธรรมดาเลยครับแบบเฮ็ดแบบ เท่ดีขนาดครับแบบมีฮอดรูปตุ๊กตาตั้งไว้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งในร้านให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ นี่ครับผมเอาเส้นมาม่าครับ อ๋อนี่คือเป็นพวกตับหมูครับ
ค่ะ
ที่นี่เน้นแต่เนื้อหมูเลยป่ะพี่
ค่ะมีแต่หมูค่ะหมูตุ๋นกับหมูสดนะคะ
อื ม อืม
อันนี้หมูสด
โอ้
ก็จะเป็นน้ำปรุงเขาเราปรุงพิเศษเป็นสูตรเขาเจ้าเลยค่ะ
โอ้แม่นบ่ โอ้บ่ โอ้ต้องใส่อันนี้ก่อน
แม่นค่ะ
อืม นี่นะครับคือส่วนมากก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมันจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับมันจะใส่พวกกันน้ำเลือดนะครับ หรือว่าติ เป็นมาตรฐานนะครับ ของก๋วยเตี๋ยวเรือ ครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยว ชิ้นก็สิสองหน่วยนะครับ เป็นหมูตุ๋นนะครับนี่นะ เครื่องพริกเผา มันน้ำมีหยังแหน่นะ <laughs> ครับผมก็ บ่ชินกับเชียงปรุงปานใดครับบางอันนี้ก็มันเพิ่น ปกติโอ้เมื่อกี้ผมลืมซิมเบิ่งก่อนครับน้ำมันเป็นจั่งใดรสชาติจั่งใดนะครับ ที่แน่ๆเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือธรรมดาคนส่วนหลายเขาเจ้าสิซิมเบิ่งก่อนในน้ำซุปมันครับเดี๋ยวขอซิมซุปเบิ่งก่อนนะ แต่ว่าต้องปรุงน้ำปลาด้วยอยู่ นี่น่าจะเป็นน้ำส้มแทน แล้วก็ใส่บ่หลายดอกวะ ยามคล้าย น้ำจิ้มพวกซีฟู้ดนะครับ ครับมา ครับผักครับ ผักก็มี ลองชิมหมูตุ๋นเหมือนกันครับอ่อนดีวะ อ่อนดีครับนิ่มดี ว่าใส่ได้ลวกเปื่อยดีครับ รสชาติใส่ได้อยู่ครับ ก็สมก๋วยเตี๋ยวเรืออีหลีล่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือส่วนมาก น้ำซุปจะออกหวานๆจักหน่อยครับ คนรสนิยมคนกินหวานหลาย แต่ก๋วยเตี๋ยวบางเจ้าเขาเอาไปเฮ็ดหวานครับ แต่ทางเจ้าของร้านมันสิเฮ็ดมา มาช่วงคนทันได้หลายครับ ช่วงค่ำน้อยๆคนก็ทยอยมากินก็หลายอยู่ ว่ามาไกลเขามาในเมืองกสินมาซื้อให้กินไปไว้ได้ ไปเดี๋ยวไปกินบ้านนำแหล้ว
ใช่ครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวมาส่งครับ
สุดยอดเลยครับ
เป็นไงครับรสชาติ
รสชาติใช้ได้ครับเฮียครับนี่ครับคือเจ้าของร้านครับผม แม่นบ่ครับท่านครับเจ้าของร้านครับ
ครับผมชื่อต้น
ครับซื้อเหรียญซื้อต้นครับผู้ใดมากินเพิ่นว่ามีอีกสาขาหนึ่งนะครับ
อ๋อจ่ายด้วยนะ ให้ชิมเหรอจะทำให้ชิม ทานก๋วยเตี๋ยวหน่อยทานหน่อย นะ ไอ้เฮียชาวยังไม่ได้ทานไม่ใช่เหรอ ทานหน่อยนะห่อเสร็จหมดแล้วนะเนี่ย เพราะว่าเอาแข่งไหมไอติมโบราณอร่อยนะ สักแท่งไหม เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เอาเข้าไป มีมะพร้าวไหม มีมะพร้าวมะนาว หนูสายตาดีๆอันนี้กะทิ อันนี้อะไรกะทิเปล่า มะพร้าวมีมะพร้าวมะนาวเหรอ มะนาวใส่กะทิ กะทิ มะนาวสีเขียวยัง เข้าไปแล้วไปวัดมาแล้ว มะนาวกับอะไร มะนาวมะนาวอย่างเดียว 40 บาทอ้าวค่าไอติม40 บาทอ้าว ตาย40 บาท ไอติมโบราณ อ๋อ
ว่าสุดยอดเลยครับแซ่บจนหมดเลยครับ <laughs>
ไม่ไปไหน
แซ่บจนหมดเลย บ่เหลือ แซ่บจนหมด เหลือแต่น้ำซื่อ <laughs>